หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนกพงศกรนะ แล้วก็บอสนุด้วยนะครับ สู้ๆกันนะทุกคนทีมงานเสียงวิหค สู้กันต่อไปนะ คนเราชีวิตมันก็จะมีล้มมีลุกเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ล่าสุดนะครับบอสนุเขาก็โพสต์นะ จากแม่ถึงลูก สู้ๆเด้อลูก กว่าเฮาสิหาเงินได้แต่ละบาท เทิงต้องดูแลคนอีก สองร้อย กว่าชีวิต มือนี้ต้องมาจ่ายค่าซ่อมรถคืนเพิ่นสามแสนจากอุบัติเหตุมือยางตลาด หาใหม่ก็ได้เนาะคนบ่เป็นอย่างก็ดีแล้ว แต่ก็เสียดาย เงินมันเสียหลาย เหลืออีกคันนะที่ต้องจ่าย แฮชแท็กนกพงศกรนะครับ งานนี้เนี่ยเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับ รถแห่กบซาวเจ้าประจำก็เข้ามาสู้ๆครับบอส แพทพิรพัฒน์นะครับ ให้กำลังใจทีมงานนะ แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยก็ส่งพลังบวกส่งกำลังใจมาให้นะครับว่าอ่าบอสเสียเงินวันนี้วันหน้าขอให้ได้คืนมาเป็นพันเท่าเด้อลูกนะครับ นกพงศกรกับบอสนกเนี่ยกับบอสนุเนี่ยนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยเขาเป็นแม่ลูกกันเขานับถือกันเหมือนแม่ลูกกันนะครับ บอสนุก็รักนกพงศกรเหมือนลูกคนหนึ่งนกพงศกรก็รักบอสนุเหมือนแม่คนหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเขาสู้กันมาหลายปีแล้วนะเขาไม่เคยทิ้งกัน แล้วครั้งนี้เนี่ยเขาเหมือนกับเห็นอกเห็นใจกันบอสนุเลยโพสต์ลงใน Facebook นะครับว่าให้สู้ๆนะยังไงรถเนี่ยที่สูญเสียไปนะครับ ที่มันสึกหรอหรือถูกซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้เงินเนี่ยถ้ามันเป็นจำนวนมหาศาลจากอุบัติเหตุนะครับ เกี่ยวกับการใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้ เราก็หาใหม่ได้นะครับนะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วหมายถึงว่าสมาชิกในวงไม่เป็นอะไรคือพระคุ้มครองไงคนดีผีคุ้มไม่เป็นอะไรก็ถือว่าดีแล้วนะแต่รถเสียหายก็เสียตังค์นะอันนี้คือสิ่งที่ทางบอสนุหรือทางแม่นุเนี่ยหรือทางย่านุเนี่ยเขาก็รู้สึกท้อเหมือนกันสงสารลูกสงสารนกพงศกรนะครับที่เสียหายนะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็เสียเงินด้วยเพราะว่าเงินหลายนะหลายแสนเลยนะครับอันนี้คือต้องจ่ายนะครับแต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเสียไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องได้กลับคืนมามากเท่านั้นเพราะคนที่เขารับชมที่เป็นเหล่าแม่แม่เหล่าคนที่รักเสียงวิหคเนี่ย เขาติดตามอยู่แล้วนะครับเขาช่วยกันให้เอาทุนคืนมาให้หมดแน่นอนนะเพราะเขารู้นะครับว่า หมอลำ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยกว่าจะมาเป็นหมอลำเนี่ยต้องเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะครับเดินทางเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับไม่ใช่เฉพาะศิลปินอย่างเดียว เราแฟนคลับด้วยนะครับเวลาจะไปดูเสียงวิหคเนี่ย ข้ามจังหวัดนะครับขับรถขับลาข้ามจังหวัดไปก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังเช่นกันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานเสียงวิหคทุกๆท่านด้วย นะครับ แล้วก็มีสติทุกครั้งในการ ใช้ชีวิตไม่ประมาทนะยังไงขอให้เสียงวิหคร่ำรวยมีเงินเข้ามา หลายร้อยเท่าพันเท่านะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ